ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่กับครูกิติเมธนะครับ หรือครูกอล์ฟนั่นเองนะครับ ก็จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สาระดนตรีกันนะครับ เราจะมาเริ่มในสาระดนตรีกันนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ในหน่วยที่ 1 นะครับ ในหัวข้อเรื่ององค์ประกอบ ดนตรีและศัพท์ สังคีตนะครับ เนื้อหาสาระนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับ องค์ประกอบของดนตรีนะครับ องค์ประกอบของดนตรีหมายถึงส่วนต่างๆของดนตรีนะครับ ที่นำมาประกอบกันเป็นบทเพลงนะครับทำให้บทเพลงเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไพเราะน่าฟัง แล้วก็องค์ประกอบดนตรีนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับ 1นะครับ จังหวะนะครับ จังหวะในเพลงนั้นนะครับ เป็นส่วนย่อยของทำนองเพลงนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นระยะเท่าเท่ากันนะครับ แล้วก็มีความเสมอกัน จังหวะนะครับยังเป็นสิ่งที่กำหนดความช้า และก็เร็วนะครับของบทเพลงนะครับ จังหวะแบ่งออกเป็นด้วยกัน 3 แบบนะครับ จังหวะเราพูดกันง่ายๆนะครับ จังหวะคืออะไร ก็คือจังหวะที่เรานับ 1 2 3 4 นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้ ความเร็วนะครับ ใช้ช้าหรือเร็วนะครับ ถ้าแบบนี้ก็อาจจะช้า 1 2 3 4 ถ้าเพิ่มมาหน่อยก็ 1 2 3 4 2 3 4 นะครับ นี่ก็คือจังหวะนะครับ การนับจังหวะ ทีนี้ในจังหวะก็แบ่งออกเป็น 3 แบบอีกนะครับ แบบที่ 1 ก็คือจังหวะพื้นฐานนะครับ จังหวะพื้นฐานคือจังหวะที่อยู่ในใจของผู้บรรเลงนะครับ แล้วก็ ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องนะครับ โดยไม่ต้องมีเครื่องให้สัญญาณ จังหวะใดๆนะครับ ก็คือจังหวะพื้นฐานคือทุกคนจะรู้อยู่ในใจของตัวเองนะครับ ว่าจังหวะ เพลงนี้จะประมาณไหน จังหวะประมาณไหนนะครับ คือทุกคนจะรู้อยู่ในใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักดนตรีหรือนักร้องนะครับ นักดนตรีก็จะเรียกว่าผู้บรรเลงนะครับ ส่วนผู้ขับร้องก็คือนักร้องนะครับ ก็คือต้นเสียงที่จะร้องเพลงนั่นเองนะครับ ทีนี้จังหวะฉิ่ง จังหวะฉิ่งกับจังหวะพื้นฐานแตกต่างกันยังไงนะครับ จังหวะฉิ่งก็คือการใช้ฉิ่งนะครับ เป็นเครื่อง กำกับจังหวะนะครับ เสียงฉิ่งก็จะมีเสียงฉิ่งนะครับ เป็นจังหวะเบานะครับ ส่วนเสียงฉับนะครับ จะเป็นจังหวะหนักนะครับ จังหวะฉิ่งนะครับ ก็จะเป็นฉิ่ง ฉับนะครับ ฉิ่งฉับนี่ก็คือจังหวะฉิ่ง ในความเร็วที่ช้านะครับในความช้านะครับ ต่อมานะครับ จังหวะนั่นก็คือจังหวะฉิ่งนะครับ ก็คือจะยึด เสียงฉิ่งเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับ จังหวะหน้าทับ จังหวะหน้าทับคืออะไรนะครับ คือการใช้เครื่องดนตรีเครื่องหนัง นะครับ เครื่องหนังมีอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะมี ตะโพนนะครับ กลองทัดนะครับ อาจจะเป็นกลองแขกนะครับ นี่ก็คือ เครื่องหนังทั้งหมดนะครับ คือเครื่องดนตรีที่ใช้หนังนะครับ แล้วก็ ในการตีนะครับ ก็คือใช้หนังแล้วก็ใช้ฝ่ามือนะครับ อาจจะใช้ฝ่ามือหรือไม้นะครับ ในการตีจังหวะนะครับ ก็คือจังหวะหน้าทับนะครับ โทนลำมนาอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้นะครับ จะใช้เครื่องหนังเป็นตัวกำหนดจังหวะนะครับ โดยมากนะครับ จะ ใช้หน้าทับ ปรบไก่นะครับ เป็นเกณฑ์นับจังหวะนะครับ เช่นตีหน้าทับปรบไก่1เที่ยวนะครับ นับเป็น1จังหวะนะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็คือ ความหมายขององค์ประกอบนะครับ ในเรื่องดนตรีของเรื่องจังหวะนะครับ ต่อมานะครับ องค์ประกอบของดนตรีแบบต่อมานะครับ เครื่องดนตรีที่ตีประกอบจังหวะนะครับ มีนะครับ ที่ครูบอกเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ก็คือฉิ่งนะครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะใน จังหวะฉิ่งนะครับ ก็คือใช้ฉิ่งนะครับ แต่ต่อมานะครับ เป็นเครื่อง ดนตรีประกอบจังหวะหน้าทับนะครับ ก็จะมีตะโพนนะครับ โทนนะครับ มีโทนนะครับ โทนนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายกับ ทับนะครับของมโนรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครเคยไปชมมโนรานะครับหรือเคยไป ดูการแสดงมโนรานะครับ ก็จะมีโทนนะครับ หรือที่เขาเรียกกันในภาคใต้นะครับ ก็จะเรียกว่าทับนะครับ จะมีสองลูกนะครับ ทับตีซ้ายกับขวานะครับ ต่อมานะครับรำมนานะครับรำมนาจะคู่อยู่กับโทนนะครับ แล้วก็ กลองแขกนะครับ กลองแขกก็จะมี2อันนะครับ มีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ต่อมากันนะครับ ที่2นะครับ องค์ประกอบของดนตรีประเภทที่2ก็คือ ทำนองนะครับ ทำนองกับจังหวะแตกต่างกันอย่างไรนะครับทำนองนะครับคือเสียงที่มีระดับสูงต่ำสั้นยาวนะครับ ที่นำมาผสมผสานกันนะครับ ให้สอดคล้องกับจังหวะของเพลงนะครับ แล้วก็ทำนองเพลงนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้ฟังนะครับ สามารถจดจำเพลงได้ แล้วก็เข้าใจเพลงมากขึ้นนะครับทำนองเพลงก็คือการเหมือนการไล่ตัวโน้ตนะครับ ก็คือการใช้เสียงโดเรมีฟาซอลลาทีแบบนี้นะครับ ในการ บรรเลงนั่นเองนะครับ ก็คือการใช้โน้ตนะครับในการควบคุมทำนองนะครับ ให้เป็นเสียง ดนตรีที่ไพเราะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฉิ่งนะครับฉิ่งไม่สามารถที่จะไล่เป็นเสียงตัวโน้ตได้นึกออกไหมครับฉิ่งมีแค่2เสียงก็คือเสียงฉิ่งกับเสียงฉับนะครับฉิ่งไม่สามารถไล่เป็นตัวโดตัวลาตัวเลได้นะครับ เพราะฉะนั้นฉิ่งก็เลยกลายเป็นเครื่องประกอบจังหวะไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องดนตรีที่มีสามารถไล่เสียง ระดับเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสูงเสียงต่ำ ที่จะบอก พูดกันง่ายๆก็คือมีเสียงโดเรมีฟาซอนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับเสียง ต่อมาเมื่อกี้นะครับคือทำนองนะครับ เสียงคืออะไรนะครับ เสียงคือสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยหูนะครับ แล้วก็เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับของแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงมีการสั่นที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เสียงมี สมบัติดังนี้นะครับ 1นะครับ ระดับเสียงนะครับ เสียงนะครับจะมีระดับเสียงสูงและก็เสียงต่ำนะครับ แล้วก็ของเสียงนะครับ ที่เกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับ เสียงที่มีความถี่แตกต่างกันนะครับ เสียงสูงก็จะมีความถี่ที่สูงนะครับ เสียงต่ำก็จะมีความถี่ที่ต่ำ ลงมานะครับ ต่อมานะครับ ความสั้นยาวนะครับ ของเสียงคือสิ่งที่กำหนดลีลาจังหวะนะครับ ซึ่งความสั้นยาวของเสียงนะครับ ดูได้จากลักษณะตัวโน้ต หรือได้ยินจากการบรรเลงดนตรีนะครับ เสียงยาวนะครับ ก็อาจจะเป็นสมมุติเสียงจิงนะครับ เสียงจิง จิง ฉับ เห็นไหมครับ ชิง ถ้าเสียงชิงนะครับคำว่าชิง จะเป็นเสียงอะไรครับ เสียงยาว แต่ถ้าเกิดเสียงฉับจะเป็นเสียงสั้นนะครับ มีหลายเครื่องดนตรีนะครับ จะให้เสียงยาวนะครับ บางเครื่องดนตรีก็จะให้เสียงสั้นนะครับ ต่อมานะครับ 3นะครับ ความเข้มของเสียงคือความหนัก เบาของเสียงที่ทำให้เพลงนะครับ สามารถบ่งบอกและก็รับรู้ได้นะครับ ถึงความรู้สึกและก็อารมณ์ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดความเข้มของเสียงนะครับ เข้มมากนะครับ ก็จะทำให้เกิดมีอารมณ์ฮึกเหิมนะครับ ต่อมานะครับ ลักษณะคุณภาพของเสียงนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดจากคุณภาพเสียงที่แตกต่างกันนะครับทำให้เกิดลักษณะของคุณภาพเสียงเนี่ย นะครับ ที่ทำให้ผู้ฟังนะครับ สามารถแยกแยะเสียงเครื่องดนตรีได้นะครับ ก็คือทำให้รู้ว่านะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับ มีเป็นเครื่องดนตรีชนิดใดนะครับ เครื่องดนตรี ชิ้นนี้นะครับที่ฟังแล้วนะครับ เสียงเพี้ยนหรือไม่นะครับ เสียงเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ มีคุณภาพหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับการประสานเสียงนะครับการประสานเสียงคือการเกิดเสียงพร้อมกัน2เสียงขึ้นไปนะครับตามลีลาของเพลงนะครับลักษณะของการประสานเสียงนะครับมีดังนี้นะครับการประสานเสียงโดยการบรรเลงเครื่องดนตรีชนิดเดียวกันนะครับคือการบรรเลงทำนอง หลักเสียงหนึ่งแล้วก็การบรรเลงทำนอง ประสานเสียงอีก เสียงหนึ่งนะครับควบคู่กันไปนะครับทำให้เครื่องดนตรีประเภทที่ดำเนินทำนองเช่น ระนาดฆ้องขิมนะครับ ประเภทเครื่องดำเนินทำนองนะครับก็จะมีนะครับระนาดฆ้องขิมนะครับ นี่นะครับลักษณะของเพลงแขก วรเทศนะครับนี่ก็คือการประสานเสียงนะครับ อาจจะเป็นทางฆ้องวงนะครับท่อนที่1นะครับก็อาจจะเป็นซอนลาลานะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ซอนลาลาโด ลาลานะครับ นะครับทีนี้นะครับทางฆ้องวงนะครับ ทีนี้เขาก็ นี่คือลักษณะของฆ้องวงนะครับต่อมานะครับ การประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดนะครับต่างชนิดแสดงว่า ไม่ใช่ระนาดกับระนาดนะครับแสดงว่าต้องเป็น อาจจะเป็นระนาดกับดนตรีชิ้นอื่นนะครับคือการบรรเลงด้วยเครื่องใช้เครื่องดนตรีต่างชนิดและก็นำมาดัดแปลงจังหวะทำนองใหม่นะครับให้เหมาะสมกับเครื่องดนตรีชนิดนั้นนะครับจนเกิดการบรรเลงที่มีจังหวะและก็ทำนองเดียวกันนะครับมีการบรรเลงพร้อมกันนะครับก็คือการนำเครื่องดนตรี หลายๆชนิดนะครับที่ต่างกันนะครับเช่นดนตรีอาจจะเป็นปีนะครับ ปีเป็นประเภทเครื่องเป่าประเภทเครื่องสีซออะไรแบบนี้นะครับหลายชนิดนะครับมาผสมกันนั่นเองนะครับต่อมาการประสานเสียงโดยการแปลทำนองนะครับ คือการประสานเสียงที่ดัดแปลงนะครับพลิกแพลงทำนองของนักดนตรีทำให้เกิดการประสานเสียงขึ้นนะครับแต่จะถือ ทำนองหลักนะครับเป็นสำคัญนะครับ ผิวนะครับต่อมาพื้นผิวของดนตรีนะครับพื้นผิวของดนตรีคือลักษณะแนวเสียงต่างๆนะครับในเพลง ทั้งเสียงที่เกิดขึ้นในแนวตั้งและก็แนวนอนตามหลักของดนตรีนะครับ ต่อมานะครับอันที่6นะครับอันสุดท้ายนะครับคือคีตลักษณ์นะครับคีตลักษณ์นะครับ คืออะไรนะครับคือลักษณะ หรือรูปแบบโครงสร้างนะครับของเพลงที่กำหนดขึ้นโดยผู้ประพันธ์เพลงนะครับก็คือลักษณะของเนื้อเพลงนั่นเองนะครับเราจะสังเกตเห็นไหมครับเพลงแต่ละเพลงจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีคีย์ ก็คือตัวโน้ตนั่นเองนะครับที่แตกต่างกันนะครับถ้าเกิดตัวโน้ตเหมือนกันลักษณะเพลงก็จะเหมือนกันถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเรามีตัวโน้ตนะครับที่แตกต่างกันคือผู้ประพันธ์เพลงนะครับ แต่งเพลงได้นะครับเขาก็จะคิดลักษณะตัวโน้ตขึ้นมาใหม่นะครับทำให้ เสียงดนตรีนะครับ เมื่อ บรรเลงตามตัวโน้ตนะครับก็จะทำให้เสียงนะครับแตกต่างกันนะครับจึงทำให้เพลงแต่ละเพลงนะครับมีเนื้อเพลงที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็การบ้านนะครับวันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับอธิบายองค์ประกอบของดนตรีนะครับพอสังเขปนะครับก็คือในรูปแบบแผนผังความคิดนะครับลงในสมุดนะครับให้ถูกต้องนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับอธิบายนะครับ องค์ประกอบของดนตรีทั้ง6ชนิดนะครับ6ประเภทที่ครูบอกนะครับเช่น ประเภทแรกนะครับเครื่องจังหวะนะครับจังหวะคืออะไรนะครับก็นักเรียนอธิบายนะครับพอสังเขปนะครับให้พอจะนักเรียนที่จะเข้าใจนะครับอันที่2อะไรนะครับทำนองนะครับคืออะไรนะครับก็อธิบายนะครับเสียงคืออะไรนะครับมีด้วยกัน6ประเภทนะครับก็ให้นักเรียนนะครับอธิบาย องค์ประกอบของ องค์ดนตรีนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับครูนะครับก็ขอจบนะครับการสอนองค์ประกอบดนตรีนะครับแล้วก็ศัพท์สังคีตนะครับในคาบต่อไปนะครับเราจะมาต่อในเนื้อหาที่ยังไม่ได้สอนกันนะครับคาบนี้ก็ครูนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับทำการบ้านส่งครูด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพของนักเรียนนะครับให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับไม่ประมาทการไม่ตกนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย